สบายดีสวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่องดรีมด้าสาวน้อยล้องชาน วันนี้เนาะยามเช้าๆทุกคนน้ำหมอกนี่เต็มแต่ทั้งหลังน้องดรีมเนาะเต็มแล้วก็สิมาออกกำลังกายยามเช้าๆเนาะพาอันพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนมาออกกำลังกายนำน้องดรีมเพื่อให้มีสุขภาพแข็งแรง <laughs> เพราะพี่ก็อยากให้มีสุขภาพแข็งแรงอะทุกคนเนาะน้องดรีมสิออกแบบอันตามปึ้มบทเรียนที่แบบครูเพิ่นสอนมาเนาะแต่ท่าที่หนึ่งกับท่าที่เก้าแบบมันมีท่าที่หนึ่งกับท่าที่เก้าแบบจะมีท่าที่หนึ่งมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่าที่หนึ่งมันท่าหายใจนะทุกคนท่าที่สองท่าแขน <coughs> แล้วก็ท่าที่สามท่าเอิกนี่ดีท่าที่สี่ท่าขาท่าที่ห้าท่าท้องแล้วก็ท่าที่หกท่าบิดคิงเจ็ดท่าเต้นสามท่าดัดแปลงเนาะก็สิมีอันเฮ็ดอะไรเนาะก็มาปฏิบัติพร้อมกันเลยทุกคนน้องดรีมสิเอาปึ้มปะไว้นี่น้องดรีมก็สิเฮ็ดเนาะไปทุกคนเออเริ่มอันหัดกายยามเช้ากันเลยเพื่อมีสุขภาพแข็งแรงทุกคนสู้ๆเดี๋ยวทุกคนตอนมานี่มาท่าอันหายใจกันเลยทุกคนถอยทำอีกมาก้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเคทุกคนวันนี้ก็ไปท่าที่สองอ่ะที่เป็นท่าโอเคทุกคนไปมาท่าที่สองกันเลยที่เป็นท่าแขนนะทุกคนโอเควงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดง่ายๆนะทุกคนเนาะอันที่ตามต้องดีแบบแบบไม่ได้โดดไม่ได้อย่างเราแบบพี่แต่เออขาจักออกนะทุกคนเนาะวันนี้มาท่าที่สามเลยทุกคนที่เป็นท่าท่าเอิกท่าเอิกเนาะสิทุกคนหนึ่งสองสามไปกันเลยท่าที่สามค่ะท่าเอิกงหนึ่งอันนี้สิแบบเอาตีนไปข้างหน้าเนาะหนึ่งแต่เอ็นเอิกมาสองปล่อยไปสามเฮ้ยมันเอาไม่เอาไม่น้องดิมน้องดิมงงอ่ะมางงละหนึ่งเอาขาจักไปข้างหน้าแล้วก็ตีนเด้ทางนี้แล้วก็เอ็ดเอิกมาสองแล้วก็กำลังสามสี่นะทุกคนเท่าไหร่วะเชื่อค่ะโอเคทุกคนต่อมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดทุกคนเนาะ วันนี้ไปท่าที่สี่เดี๋ยวนะ โอเคทุกคนวันนี้มาฮอตท่าที่สี่กันแล้วสิเป็นท่าขาเนาะแบบนี้ แบบปาตีสีแย่งคือเนาะแบบ หนึ่ง สอง สาม หนึ่งมาเอาไว้ทุกคนหนึ่งสองสามไปพร้อมกันเลยมาเด้งตีขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า หก เจ็ด แปด วันนี้สิไปท่าที่ห้า ซึ่งสิเป็นท่าท้องนะทุกคน นี่ก็ง่ายๆเลยมาจากขาออกละ ก้มก้นแล้วก็จากขาหนึ่งตกไปทางซ้ายหนึ่งสอง แล้วก็ขึ้นมาสาม สี่ ไปอีกหนึ่ง สอง สามสี่มาทุกคนง่ายๆวันนี้ไปท่าที่หกเนาะ ว้าตอนนี้เป็นมือน้องดิมที่ไปโรงเรียนเลยทุกคนไปท่าที่หกกันเลยทุกคน โอเคทุกคนมาท่าที่หกเนาะเป็นท่าบิดทิ้งอันนี้ก็สิ่งง่ายๆเนาะก้าวขาซ้ายออกมา จับแอวหนึ่ง แล้วก็แบบหันไปทางนี้สอง กลับมาสาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่เนาะ ห้องดิหมดต้นไม้ <laughs> วันนี้ไปท่าที่เจ็ดเนาะสิเป็นท่า โอเคทุกคนวันนี้ก็มาท่าที่แปดกันเลยเนาะเหลืออีกท่าเดียวก็สี่ หมดแล้วมา ก้งเนาะแล้วสิก้าวขา ซ้ายออกแล้วก็เขาจะแบบยกมือเนาะแยกๆขึ้นหนึ่งแล้วก็ก้มลงมาสอง สาม สี่แล้วก็กลับคืนมาแล้วก็เฮ็ดอีก สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด บันนี้ท่าที่เก้าจะเป็นท่า ท่าเต้นเนาะ ง่ายๆมาก้ง หนึ่งสองเอาไว้โอ้ตามจังหวะทุกคนมาก้งอ่ะ หนึ่งสอง เดี๋ยวเราไว้ ก้ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสอง โอ้แบบเต้นเงี้ยๆเอาใหม่นะ งง หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด โอเคทุกคน ท่าที่เก้าก่อนท่าที่เด่นแบบง่ายสุดนะน้องดีว่าเนาะ ทุกเช้าเราดีบก็สิมาแบบ บางทีก็แล่ออกกำลังกายเนาะแต่มื้อนี้ แบบน้ำหมอกเปียกพดเนาะก็เลยแบบ เมื่อแรกก็เลยแบบมาหัดกายเอาเนาะ มาหัดกายอันท่าที่หนึ่งกับท่าที่เก้าน้องดีมเหียนมาเนาะ ถ้าแบบเออถ้าเบิ่ง YouTube ก็เพิ่นเฮ็ดแบบนึงเนาะน้องดีมเฮ็ดแบบนึงก็เพราะว่า น้องดีมบ่ได้เอาตาม YouTube น้องดีมเอาตามบทเรียนมาหัดกายนะคะทุกคน <laughs> ไม่อยากอยากเข้าลงมา แบบท่าท่าผสมนี่ทุกคนน้องดีมอยากหัวสุดเนาะเฮ็ดยามใดก็ ไม่ว่าเฮ็ดแบบบ่คงที่นะแบบหนึ่งสอง ทุกคนน้องดีมเฮ็ดหยัง แบบอีกท่าหนึ่งเนาะที่น้องดีมมักเฮ็ดยามเช้าที่สุดทุกคน น้องดีมเฮ็ดให้ทุกคนเบิ่งเนาะมา โอเคทุกคนนี่ท่านี้เนาะน้องดีมก็สิมักเฮ็ดประจำเพราะว่า เออแบบฮะน้องดีมก็ตอนทำอิฐน้องดีมก็สิเฮ็ดแบบน้องดีมแบบให้แบบ ให้มันจีกง่ายเนาะน้องดีมสิจีกขา น้องดีมก็มักเฮ็ดแบบนี้เนาะเอาที่ไหนเนาะวะไม่ได้ดู เฮ็ดแบบ ให้มันแบบจีกเอาน้องดีมก็สิ จีกขา นี่ทุกคนท่าที่น้องดีมเฮ็ด แบบเกือบทุกเช้าเลยทุกคนเนาะตื่นมาแล้วก็พอเห็นเอา ตลอด นี่ทุกคน ใส่ได้อยู่บ่ น้องดีมกับชิจี้แบบเออนั่งอยู่เลยนะทุกคนเนาะ
อีกเทื่อหนึ่งแม่สองเทื่อสามเทื่อแล้วแม่
นั่งตักหมอก ฮะ
เอาก็จิกอีกเทื่อหนึ่งแล้วบ่ได้ฮอดสองเทื่อสามเทื่อพู้นล่ะบ่
มาน้องดีมจิกอีกวันนึงแบบซาดดีแบบมันสู้พื้นนะทุกคนแบบจิกง่ายยากจิกกระโดด จิกง่าย ไผ่เฮ็ดเป็นแด้เม้นบอกน้องดิมตอนตอนทำอิฐน้องดิมกับวูเฮ็ดนะทุกคนน้องดิมหาชีได้ชีมาเฮ็ดแบบจริงจังอยู่มสองมสองได้ตอนแบบใกล้สิพักเรียนแหละเนาะ แบบน้องดิมเฮ็ดทุกมื้อทุกมื้อแล้ววันนี้มาฮอดมสามละ เฮ้ยได้แท้น้องดิมก็แบบโอ้ถ้าถ้าเขาบ่ลืมเฮ็ดตั้งแต่มื้อนั้นเขาก็บ่ได้เนาะ เพราะว่าตอนนั้นเป็นอย่างน้องดิมคืออยากเฮ็ดว่าตอนมสองน้องดิมเห็นหมู่น้องดิมเฮ็ดได้ แล้วทางเขาเฮ้ยเพื่อนเพื่อนอันแบบว่าอ่า เฮียนเฮ็ดตอนปปอย่างเพิ่นว่าปห้าปห้าแล้วมหนึ่งเฮ็ดได้เนาะน้องดิมก็เลยอ้าวถ้าเขาเฮ็ดมมสองนี่ ประมาณมสามมสี่เฮ็ดได้บ่วันทุกคนน้องดิมลองมาเฮ็ดแบบทุกมื้อทุกมื้อเนาะแล้วมสามน้องดิมเฮ็ดได้เลย
จะอยู่กะโหลมึงดูบัดนี้
ฮะ
อยู่กะโหลมึงดู
มันก็มืดแหละ
เอ้า
หนึ่งสองสาม
ไว
นี่ทุกคน อืม <laughs> น้องดีมจีกได้แล้วเนาะ แต่ถ้าถ้าถ้าน้องดีมบ่จีกทุกมื้อนี่อาจอาจจะจีกบ่ได้คือเก่าเนาะเพราะฉะนั้นน้องดีมก็เลยว่า <coughs> น้องดีมเจ็บคอ เพราะน้องดีมก็เลยว่าตื่นเช้ามาเนาะน้องดีมแบบจีกทุกครั้งทุกครั้งเนาะทุกคนพอจะลุกออกมาจากบ่อนนอน ย่างมาก้าวหนึ่งจีกออก <laughs> แล้วก็เมื่อเราค่อยแบบมาเฮ็ดเวียกเฮือนนะทุกคนแล้วก็เตรียมเครื่องไปโรงเรียน ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่เนาะน้ำหมอกยังเต็มอยู่นี่
หก
น้ำหมอกจนขาวแล้วทุกคนจังไรก็หายมาแล้วไม่ดีมก่อน จังไรก็ไปวีเข้าแล้วทุกคน ไปวีเข้าแล้วก็นุ่งเครื่องไปโรงเรียนเนาะเพราะว่ามื้อนี้มันมื้อวัน พฤหัสนะคะทุกคน แล้วก็อีกไปเรียนอีกมื้ออื่นแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็พัก แล้วก็วันจันทร์ก็ไปอีก <laughs> โอเคทุกคนฉันน้องดีมว่าที่คอตัวลาไปก่อนก็ทุกคนเฮ็ดตามน้องดีมว่าบ่ได้เฮ็ดก็ลองเม้นมาเด้อ <laughs> ใครจีกได้ก็ ลองเม้นมาส่วนตัวน้องดีมอาจจะจีกได้เมื่อเดือนก่อนเองเนาะไม่ได้จีกได้ดนละ <laughs> โอเคทุกคนน้องดีมก็สิขอตัวลาไปก่อนก็ขอขอบคุณที่ทุกคนมาดูคลิปน้องดีมกับน้องด้าจากต้นจนจบจบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมกับน้องด้าคลิปต่อไปและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องน้องดีมน้องด้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีนะคะทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ <laughs> บางทีมื้อหน้าน้องด้าก็สิมาออกน้ำเนาะ
อ่าโอเค
ทุกคนตอนนี้ก็หนาวแฮงแล้วน้ำหมอกก็ตกก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพตื่นมาแล้วก็ออกกำลังกาย ออกแบบสม่ำเสมอเนาะบ่ออกหลายเกินไปหรือว่าบ่ออกน้อยเกินไปให้แบบอยู่สม่ำเสมอเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงนะคะน้องดีมก็ตื่นมาก็ ออกเนาะถ้ามือใดแบบบ่บ่แบบบ่ฟ้าวไปโรงเรียนเฮงนะถ้ามือใดฟ้าวแล้วก็ อ่า บ่ได้เฮ็ดเนาะ <laughs> โอเคทุกคนน้องดีว่าสิ ขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบายตัวลาไปก่อนนะคะ